และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็กำลังทำการไขลูกบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่แปดสิบเอ็ดออกข้างวันที่ห้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบรางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข สองศูนย์สองเก้า สองศูนย์สองเก้า รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้า รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขสองเก้า สองเก้า เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขห้าตัวก็มาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปมันจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ หวยพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล